ให้ไปซื้อผัก ซื้อผักซื้อนี่ แม่ ซื้อมาแล้วบะแคน ซื้อแคนไปบ้านสวนเต้ยบ้านสวนบะแคนมด บ่บวกบวกกว่าแขมมัด บะแคนสองถุง โอ้ยฝนตกฝนตกฮะ ไหน ไหนมอนยังหยัง ข้าวหมาเข้าได้ไม่ได้กินเนี่ย <laughs> มอนเอาข้าวหมาอ๋ออ๋อมีจีนแหละ เออมอนเอาข้าวหมา ฮะ ฮะ เออ เอาข้าวหมา <laughs> อีดูมันว่ะ เดี๋ยวน้องเนี่ยจีนมาฮือเนอะ นั่นนะซื้อหมูแคนก่อนหมูแคนบ้านสวนก็มดแม่ เดี๋ยว เนี่ยกินให้แม่ก่อนแล้วข้าวซุกแม่นึงละกะ เออของน้องหมีอัน ปูนเข้านั่นเจ้าอะ เฮ้ยเมาหัวเราจะมาเอาของ แย้งก่อน แย้งคน <laughs> กลัวคนสูบบุหรี่ อืม โอ้ดีใจได้ของละ ของอยากได้ ฝนตกฝนตก ไปในเมืองมาจ้า ทำกับข้าวก่อน โอ้ รถส่งของ ไวมากวิ่งไวมากจุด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  มีใครอยู่กะ มีอยู่กะลูก เอานั้นอยู่ก่อนนะแม่อยู่ก่อนเดี๋ยวแม่ดูเหรอ
ก่อนนั้นนี่นะ
เจ้า <laughs> มันสั่งให้แม่นั่นแหละ เออ เดี๋ยวค่อยทำให้แม่ทำกับข้าวให้แม่